G-View ถ้าไม่อยากให้คอมพิวเตอร์ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View Advice มากกว่าที่คุณคิด ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และนัก Overclocker เลือกใช้
สวัสดีครับ พบกับพวกเราอีกครั้งครับ OverclockZoneTV ซีซั่นที่ 2 วันนี้อยู่กับผมเสียนตามครับ กับของที่ผมแนะนำเลยครับ คือของที่อยู่ข้างๆผมเป็น Media Reader ก็คือเป็นการ์ด Reader นั่นเอง แต่ว่าตัวนี้ดีตรงที่ว่ามี Wireless ด้วย ตัวนี้นะครับเป็น product จากทาง Kingston มีชื่อว่า MobileLite Wireless G2 ครับ ตัวนี้น่าสนใจมาก เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่ามันจะเป็นยังไง มาดูชัดๆกันดีกว่าครับ มาดูด้านหน้าชัดๆครับ ด้านบนของกล่องเลยก็จะเขียนโลโก้จากทาง Kingston ลงไปก็จะเขียนชื่อรุ่นครับ MobileLite Wireless G2 ลงไปอีกก็จะเป็น Wireless Media Reader ก็บอกว่าตัวนี้ทำอะไร ตรงไปก็จะเป็นรูปของ Product ตัวนี้ครับ นี่เป็นรูปหน้าตาของเขา พอเปิดมาด้านในครับแวบเริ่มจากทางด้านนี้ก่อนเขาจะเขียนว่าอะไรบ้าง Extend your storage Stream Media ชาร์จสมาร์ทโฟนได้ชาร์จสมาร์ทโฟนได้ด้วย แล้ว Read Media แล้วก็ Stay Connect ถัดมาด้านขวา สีฟ้าๆนี่นะฮะ ก็จะเห็นนี่เลยตัว Product อยู่ข้างใน ตัวนี้เขาออกแบบมาให้กับส่งไปรษณีย์ไทยครับ คือห่อ bubble ได้หนามาก <laughs> มาดูด้านข้างกันต่อ ด้านข้างก็จะบอกว่าใครใช้ได้บ้าง แน่นอนว่ามี Google Play App Store Amazon ใช้ได้ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็น QR code ครับ ไว้สำหรับโหลดแอปพลิเคชันต่างๆ ด้านล่างลงมาอีกก็เขียนว่าแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยก็คือ 4,640 มิลลิแอมที่ 3.8 โวลต์ครับ ด้านหลังโอ้โห ภาษามากมายครับ ผมอ่านไม่หมด ถ้าผมอ่านหมดนี่ผมคงเก่งน่าดู ด้านข้างอีกข้างหนึ่งครับ ก็จะเป็น serial ต่างๆ ของเจ้าตัว product นี้นะครับ ทีนี้เรามาแกะดูข้างในกันดีกว่า พอแกะมาเจอข้างในครับก็จะเจอตัว product เลย ตัว product ก็ห่อหุ้มอย่างดีครับ พอแกะออกมา นี่ก็จะเป็นตัว product นะครับ ต่อไปเลย สมุดคู่มือต้องมีอยู่แล้วครับ ทุก product ถัดไปอีกก็จะเป็นสาย USB สำหรับชาร์จนะครับ แล้วก็แถมมาด้วยอะแดปเตอร์ micro SD สำหรับคนที่มีแค่ micro SD ก็ตัวนี้ใส่อะแดปเตอร์ได้ ด้านในก็จะเขียนการใช้งานคร่าวๆอยู่ครับ มาดูตัว Product ชัดๆเลยดีกว่าครับ เริ่มจากด้านหน้าเลย ด้านหน้าจะเป็นไฟแสดงสถานะ เริ่มจากดวงแรกครับ เป็นไฟสถานะของแบตเตอรี่ จะมีทั้งหมด 3 ระดับด้วยกัน คือสีเขียวเนี่ยคือแบตเตอรี่เต็ม ถ้าเหลือสักที่ 50% ก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ ถ้ามาเหลือน้อยแล้วก็แบตกำลังจะหมดคือสีแดงครับ คือต่ำกว่า 25% ถัดไปก็เป็นไฟแสดงสถานะของ Wi-Fi ของตัวนี้ครับ ว่าตัวนี้ได้เปิด Wi-Fi อยู่หรือเปล่า ต่อไปก็จะเป็นไฟสถานะของการออกอินเทอร์เน็ตครับ ถัดไปจะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่อง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นปุ่มรีเซ็ต ถัดไปก็จะเป็นช่องเสียบ USB หลายๆคนคงรู้อยู่แล้ว ต่อไปก็จะเขียนด้วยว่า MobileLite Wireless G2 คือชื่อรุ่นของเขานะครับ ด้านข้างก็เรียบง่ายไม่มีอะไรครับ ดูด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะมีช่องทั้งหมด 1 พอร์ตด้วยกันคือช่อง RJ45 ตัวนี้เอาไว้เสียบสายแลนครับ ด้านข้างอีกข้างหนึ่ง ก็สำหรับตัวนี้ก็คือ card reader ก็ต้องมีช่องเสียบ card reader แน่นอน จะมีทั้งหมด 2 ช่องครับ คือช่องแรกจะเป็น USB ข้างๆก็จะเป็นช่อง micro SD หรือว่าช่องเสียบ SD นะครับ คือมีอะแดปเตอร์แปลงให้ ด้านหลังครับ ก็จะมี รายละเอียดของ product ต่างๆ มาลองกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้เนี่ยครับผมได้เปิดตัว Kingston MobileLite เรียบร้อยแล้ว ก็จะมีไฟต่างๆ ติดเรียบร้อยไฟ Wi-Fi ก็ขึ้น พอเข้ามาในหน้า Wi-Fi ของสมาร์ทโฟนก็จะเจอเลยครับ ตัวนี้จะเป็นรหัส MLWG2 ก็คือเป็นชื่อรุ่นของตัวนี้ และข้างหลังเนี่ยผมว่าน่าจะตามด้วย MAC Address ครับ เวลาเราเปิดมาปั๊บสำหรับผู้เริ่มต้นใช้งาน จะไม่มีการเข้ารหัสแต่อย่างใด เราสามารถกดคลิกเข้าไปได้เลย พอเข้าไปครับ หน้าแอปพลิเคชัน จะชื่อว่าแอปพลิเคชัน MobileLite นะครับ ดาวน์โหลดมาจาก Play Store พอเข้ามาปั๊บ ตัวนี้นี่ที่ผมมาทดลองจะมี 1 ก็คือเป็น USB thumb drive แล้วก็ 2 จะเป็น micro SD อยู่ข้างในนี้นะครับ ทีนี้ผมจะทดลอง Copy รูปให้ดูดีกว่า เริ่มจาก SD card มาเลย อันนี้เป็น Memory ของตากล้องนะฮะครึ่งสาวๆเยอะ ผมต้องการจะนี่คือข้อมูลจาก SD card ผมต้องการ Copy ไปสู่ อะไรมันก็จะถามเลย เราต้องการ Copy ไปอยู่ที่ USB หรือว่าไปที่เครื่องเราออฟไลน์นี่คือเป็น storage ของเครื่องสมาร์ทโฟนของท่านนะครับ ในกรณีนี้ผมต้องการ Copy ข้อมูลไป USB ผมก็เลือกเลยครับไป USB drive Copy here สถานะข้างบนก็จะเป็นสถานะ process นะครับ พอเข้ามาแล้วทีนี้ผมมาดูด้าน USB drive ก็จะเจอแล้วนะครับ มีรูปภาพมาแล้ว ถือว่าใช้งานง่ายมากสำหรับการโอนถ่ายข้อมูลระหว่างสองอย่างนี้ก็คือ USB กับ micro SD ช่างกล้องหลาย ๆ คนน่าจะชอบครับ หรือว่าคนที่ชอบถ่ายรูปโอ้มันเหมาะกับทุกคนเลย คนที่ชอบถ่ายรูป หรือว่าคนที่มี Memory น้อย ๆ ต้องการ Copy ลงใน thumb drive เรา ฟังก์ชันอื่น ๆ การใช้งานครับ มาดูกันต่อ มาดูตัวแอปพลิเคชันของตัวนี้นะครับ ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ผมว่าทำออกมาได้โอเคเลย คือตัวนี้เนี่ยเขาสามารถ stream ไม่ว่าจะเป็นเพลงหรือจะเป็นหนังจาก media ต่างๆ 2 ตัวนี้นะครับ มาฟังบนเครื่องเราก็สามารถทำได้ วิธีทำก็ง่ายๆครับ คือสมมุติเราต้องการฟังเพลง เราก็เพียงแต่เลือกจากตัวนี้เป็น all file เราเลือกเป็น music ครับ แล้วเราเลือก SD card จากนั้นครับตัวนี้มันก็จะหาใน SD card เราว่าใน SD card เราเนี่ยมีเพลงทั้งหมดอยู่กี่เพลง แล้วก็ออกมาให้เราดู ผมลองสักเพลงหนึ่งละกัน ลองกดดูเลย กดฟังดู นี่ก็สามารถทำได้เลยนะครับ ถัดไปอีกอย่างหนึ่งก็คือการ stream วิดีโอ เราก็เลือกหัวข้อเป็นวิดีโอ นี่ได้เลย ไฟล์ขนาดนี้ 27 เมกนะครับ ผมลอง stream มาดู ก็เรียกได้มาทันใจ สำหรับไฟล์ใหญ่คนที่อยากรู้ว่าถ้าไฟล์ใหญ่จะ stream มานานไหม มาดูกันดีกว่าครับ อันนี้ไฟล์ใหญ่ไฟล์นี้ครับ ที่เห็นขนาดอยู่ก็จะเป็น 943 เมกะไบต์เลย ผมลอง stream มาดูครับ ก็ทำได้ดีทำได้ไว ลองข้ามดูครับ ก็มาไวครับ เรามาดูในหัวข้อ Setting ของแอปพลิเคชัน MobileLite กันดูดีกว่า ตัวนี้นะครับ มันก็จะบอกว่าชื่อ แน่นอนชื่อตัวนี้ก็จะเป็นชื่อเหมือน Wi-Fi แบตเตอรี่ Life ก็แบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่แล้ว ตัวนี้ก็ยังเต็มอยู่ มีระบบ auto shutdown ด้วยครับ สมมุติว่าถ้าเราเสียบแล้วก็ลืมไปทำนู่นทำนี่ ก็จะมีให้เลือกกันคือ 30 นาที 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง ก็สามารถตั้งให้ปิดได้ เฟิร์มแวร์ตัวนี้ผมเช็คแล้วก็จะเป็นเวอร์ชันล่าสุดครับ จะเป็น 2.0.0.6 ถัดไปก็จะเป็นปุ่ม reboot ครับ เวลามันเอ๋อหรือว่าเราต้องการให้แบบเคลียร์ข้อมูลต่างๆ ล้าง cache ต่างๆ ก็ reboot ได้ครับ หัวข้อของ Wireless ครับ หัวข้อของ Wireless ก็จะบอกว่าให้ทุกคนเห็นหรือเปล่า ก็เปิดทิ้งไว้ Wireless Channel ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ Security ก็สามารถใส่ได้เป็น WPA2 ลงไปอีกก็จะเป็น Network Connection Network Connection คืออะไร ตอนนี้เนี่ย เมื่อเราสมมุติว่า ผมขอพูดตรงนี้หน่อย ก็คือสมมุติตอนนี้ผมได้ Connect กับตัว Kingston ตัวนี้อยู่ ผมไม่สามารถออกอินเทอร์เน็ตได้ใช่ไหมครับ ในกรณีนี้เนี่ย ตัวนี้เขาทำออกมาก็คือว่าเราสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ Kingston เนี่ยครับ ไปหาเราเตอร์เราได้ ก็คือ Kingston จะต่อไปหาเราเตอร์เราอีกทีหนึ่ง แล้วเราก็เชื่อมต่อ wireless ของเราเนี่ยครับมาหา Kingston เราก็สามารถออกอินเทอร์เน็ตได้ ตรงนี้ก็สามารถทำได้ครับ แอปเวอร์ชันตัวนี้จะเป็น 3.0.1.22 Cache size ต่างๆ โชว์ Hidden File หรือเปล่าก็สามารถตั้งได้ อีกหนึ่งอย่างที่ผมจะพูดถึงที่มันดีเลยนะฮะ ก็คือ ที่ช่อง RJ45 ครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่ไปเที่ยวต่างจังหวัดบ่อยๆ แล้วก็จะมีปัญหาบางที่นะฮะไม่มี Wi-Fi ให้เล่น มีแต่สายแลนเสียบให้เราเล่น และทีนี้เนี่ยสมาร์ทโฟนของเราอ่ะมันก็เป็นแค่ Wi-Fi อยู่แล้วแหละ ไม่มีสมาร์ทโฟนที่ไหนมี RJ45 หรอก ทีนี้ตัวนี้ก็ทำออกมาได้ดีก็คือว่าเราเพียงแต่เอาสายแลนที่เขาให้มานะครับ เสียบเข้าไป DHCP ตัวนี้มันก็จะกระจายสัญญาณออกมาเลยปึ๊บ Wi-Fi เราก็เอาสมาร์ทโฟนของเรา Connect เข้าตัว Kingston ตัวนี้ได้เลย คือตัวนี้เนี่ยทำตัวเหมือนเป็นเราเตอร์ย่อมๆ ถือว่าดีมากเลยครับสำหรับคนที่ต้องการใช้ฟังก์ชันนี้ด้วย สำหรับคนที่ซื้อเจ้า Kingston ตัวนี้ไป มันมีข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งครับ คือตัวนี้มันสามารถแปลงร่างเป็น power bank ได้ด้วย เอ้ย แปลงร่างยังไงเป็น power bank นี่ฮะ เดี๋ยวผมมา test ให้ดูเลย คือเขาจะเป็น power bank ได้ในตัวเลย เราเสียบเลย ปึ๊บ ที่ช่อง USB แล้วผมลองมาชาร์จกับสมาร์ทโฟนของผมดูนะครับ ชึบ นี่ครับ ใช้แบตเตอรี่แล้ว ตัวนี้ครับเขาเคลมมาให้ว่าถ้า iPhone 5 เนี่ย จะสามารถชาร์จได้ถึง 2 รอบเลย โอ้โห ก็ถือว่าเพียงพอนะฮะ Samsung Galaxy S4 ได้รอบกว่าๆก็ถือว่าเพียงพอครับ ก็มันมีแบตเตอรี่ในตัว สามารถชาร์จสมาร์ทโฟนได้ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเจ้า Kingston ตัวนี้ ผมว่าเหมาะกับหลาย ๆ คนเลย ที่หลัก ๆ เลยที่ผมเห็นก็คือตากล้องเพื่อนผมนี่เองก็คือ เวลาเขาไปถ่ายรูปเนี่ยครับจะมีปัญหาที่ว่าเฮ้ยฉันขอรูปหน่อยดีแกอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขามีปัญหาตรงที่ว่ามันไม่มีคอมพิวเตอร์ เวลาจะ Copy ไฟล์ทีก็ต้องเสียบคอมพิวเตอร์ทีหนึ่งเพื่อจะเอาไฟล์ออกมา ตัวนี้เนี่ยก็จะมาตอบโจทย์เลย เพียงแต่เอา Memory Card จากกล้อง เสียบตัวนี้เข้าไปปุ๊บ เราก็โหลดเข้าสมาร์ทโฟนของเราได้ แล้วก็แชร์ลง Facebook อะไรได้เดี๋ยวนั้นเลย ผมคิดว่าตัวนี้เป็นข้อดีอย่างหนึ่งของมันเลย แล้วคนที่ต้องการ Copy ไฟล์ต่างๆ โดยที่ไม่ต้องการเปิดคอมพิวเตอร์ ตัวนี้ก็สามารถทำได้ ผมคิดว่ามันตอบโจทย์หลาย ๆ คนแน่นอนครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยตัวนี้เนี่ยก็คือเป็น power bank ได้ในตัวด้วย มันก็คือมันได้หลาย ๆ อย่างอยู่ในตัวเดียวกันเลย ผมคิดว่ามันแจ่มเลยทีเดียวครับ วันนี้ผมก็ต้องขอบคุณ Memory Today มากครับ ที่ส่งเจ้าตัว Kingston MobileLite ตัวนี้มาให้เราได้รีวิวให้เพื่อน ๆ ได้ดูกัน คนที่สนใจค่าตัวตัวนี้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 1,500 บาท 1,000 กลางๆอะครับ อาจจะมีบวกลบนิดหน่อยตามร้านที่ท่านซื้อ ถือว่าไม่แพง สำหรับวันนี้ครับ ผมและทีมงาน OverclockZoneTV ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่เทปหน้า สวัสดีครับ